สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเรียน ในรายวิชางานวัดละเอียดช่างยนต์นะครับมาพบกัน ใน คลิปนี้ก็คือในหน่วยที่10นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่10เรื่องประแจวัดแรงบิด ครับ torque wrench นะครับ ประแจวัดแรงบิดนะครับที่เราใช้ในงานช่างยนต์ นะครับ แทบจะ ทุกชิ้นส่วนนะครับที่เราขันน็อตขัน โบลต์นะครับเราต้องใช้แรงบิดเพื่อความเที่ยงตรงและเป็นมาตรฐานนะครับ ประแจวัดแรงบิดคืออะไรนะครับก็คือประแจที่เราใช้ในการ วัดขนาดของแรงบิดในการ ขัน น็อตหรือโบลต์ ให้ได้ค่ามาตรฐานนะครับถ้าเป็นภาษาช่าง เราจะเรียกว่า ประแจปอน หรือประแจ torque นะครับ อย่างที่เราได้ยิน ช่างเขา พูดนะครับ เรามา ดูว่ามันมีลักษณะยังไงใช้งานยังไงนะครับ สาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะครับก็คือจะมีประแจวัดแรงบิด ข้อปฏิบัติการใช้งาน ประแจวัดแรงบิด การอ่านค่าประแจวัดแรงบิดนะครับ ประแจวัดแรงบิดนะครับ torque wrench เป็นเครื่องมือใช้สำหรับวัดแรงบิด นะครับของการขันน็อตหรือโบลต์ให้ได้ค่าแรงบิดที่เท่ากันทุกตัวนะครับ อย่างเช่นเราขันฝาสูบ ขันประกับแบริ่งก้านสูบประกับแบริ่งเพลาข้อเหวี่ยง นะครับก็จะมีค่าแรงบิด ให้เรา ปรับตั้งค่าหรือว่าเราดูนะครับเพื่อให้ได้ค่ามาตรฐานของน็อต ทุกตัวให้มันเท่าๆกันนะครับซึ่งหน่วยวัดค่าแรงบิดก็มีหน่วยที่เป็นฟุตปอนด์ นะครับกิโลกรัมเซนนะครับกิโลกรัมเซนติเมตรหรือ อะไรต่างๆก็ต้องมาแปลงหน่วยเพื่อให้มันได้ตามค่ามาตรฐานที่คู่มือกำหนดนะครับ บางอันก็จะมีนิวตันเมตรนะครับ ประแจวัดแรงบิดก็มีหลายขนาดนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของมันนะครับแล้วก็หัวของ ประแจวัดแรงบิดก็มีหลายขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น1/2 1/4 3/8นะครับขนาดของ ค่ามาตรฐานก็มีตั้งแต่1ถึง25 1ถึง30 1ถึง50 10ถึง50 10ถึง100 150ฟุตปอนด์อะไร นะครับแล้วแต่การเลือกใช้งานนะครับ มาดู แบบที่1นะครับประแจวัดแรงบิดแบบ เข็มชี้นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า ครับเมื่อก่อนนิยมใช้กันนะครับ ก็เป็น แบบที่เรา จะมีเข็มนะครับ มีก้านเข็มชี้ นะครับเวลาที่เราขันครับใช้แรงดึงนะครับ ตัวก้านนะครับ ตัวด้ามจับเนี่ย มันก็ดึงเวลาที่เราดึงเข้าหาตัวนะครับเข็มก็จะชี้ไปตรงตัวเลขนะครับ ก็ตัวเลขอยู่ที่ตรงไหนก็คือค่าแรงบิดอยู่ ที่ตรงนั้นนะครับ ก็มีเข็มมีหน่วยบอกนะครับวิธีที่การใช้ที่ ถูกต้องนะครับก็คือดึงด้ามให้มันตรงนะครับพอด้ามตรงนี้มันโยกไปโยกมาได้ นะครับ แล้วก็การใช้งานก็ไม่ควรจะเอามือมา สัมผัสนะครับกับก้านตัวนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการคลาดเคลื่อนของแรงบิดที่เรา ใช้ในการ ขันนะครับ แบบที่2นะครับประแจวัดแรงบิดแบบ ปรับค่าได้นะครับ ไมโครมิเตอร์ adjust นะครับก็คือ อย่างที่เราเรียนตัวไมโครมิเตอร์มานะครับก็อ่านค่ายังไงก็อ่านลักษณะ แบบนั้นนะครับ ก็คุณลักษณะของมันก็คือจะมีการปรับตั้งค่าแบบไมโครมิเตอร์นะครับอ่านค่าปรับตั้งค่าแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีเสียงคลิก เสียงดัง ให้ได้ยินนะครับมีกลไกข้างในนะครับถ้าเราขันถึงค่าแรงที่เรากำหนดไว้มันจะมีเสียง ครับเราก็จะสามารถรู้ได้ว่า ถึงค่าที่กำหนดไว้นะครับ ข้อปฏิบัติในการใช้งานประแจวัดแรงบิดนะครับ หนึ่งก็คือประแจวัดแรงบิดเนี่ยใช้ร่วมกับประแจกระบอกครับ เลือกขนาดให้เหมาะสมกับแรงบิดนะครับ ไม่ใช่ว่าแรงบิดน้อยๆแล้วไปใช้ขันตัว นัดขันโบนที่มันมีขนาดใหญ่ต้องใช้แรงสูงๆนะครับก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ นะครับ3ขันโบนขันนัดให้แน่นพอประมาณก่อนนะครับค่อยใช้ประแจวัดแรงบิดในการขันนะป้องกันการชำรุด
เอาคู่แปลเพื่อเอาปีศาจไปนั่น
นะ 4นะครับ เลือกขนาดให้เหมาะสมนะครับตัวประแจกระบอก ให้เหมาะสมกับการใช้งาน
มานี่ อย่าไปชวนพวกเองมานี่
นะ และก็ในการใช้งานในการขันนะครับก็ต้องแบ่งการขันอย่างน้อยนะครับ3ครั้งในการขันนะครับ แบ่งอัตราส่วนใน แรงการขันให้เหมาะสมนะครับ
พูดที่หลังไป
3นะครับการอ่านค่าประแจวัดแรงบิดนะครับ ก็มีหลายหน่วยนะก็ไม่ว่าจะเป็น หน่วยนิวตันเมตร กิโลกรัมเซนติเมตรนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ประแจวัดแรงบิดของเรานะครับ สเกลวัดแรงบิดนะครับ ก็จะมีสเกล2ส่วนนะครับ ตัวสเกลหลักนะครับ ก็จะมีตัวเลขกำกับไว้อยู่นะครับ นะก็อย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับขนาด 10 ถึง 100 นิวตันเมตรนะครับ คือค่าแรงขันสูงสุด จะอยู่ที่ 10 นิวตันนะครับ 10 นิวตันเมตร สูงสุดอยู่ที่ 100 นิวตันเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกใช้ก็ ในการขันก็ค่าต่ำสุด ไม่ต่ำกว่า 10 นิวตันเมตร สูงสุดไม่เกิน 100 นิวตันเมตร ก็สามารถใช้ประแจวัดแรงบิดตัวนี้ในการ ใช้งานในการขันได้นะครับ ทีนี้การแบ่งค่านะครับในช่องสเกลหลักเนี่ย มันจะแบ่งขีดนะระหว่างนะครับ ก็จะเป็นขีดสเกลรองขีดรองนะครับ ก็จะเป็นขีดละ 5 นิวตันเมตรนะครับก็คือ 10 15 20 25 30 35 40 แบบนี้นะครับ ส่วน สเกลรองนะครับตัวด้านล่างนะครับ ก็จะแบ่งใน1รอบก็มี 10 ช่องนะครับ ก็ จะมีตั้งแต่ 0 0.5 1 1.5 ไปเรื่อยนะครับ จนถึง 4.5 แล้วพอหมุนไปตรง 0 ก็คือครบ 1 รอบ นะครับ โอเคนะครับ ก็ 1 รอบก็เท่ากับ 0.5 นิวตันเมตร ก็คือ 1 ขีดของด้านบน วิธีการปรับค่าแรงขันนะครับของประแจวัดแรงบิดนะครับหนึ่งก็คือดึงปุ่มล็อก นะครับดึงปุ่มล็อกออกนะครับ บางตัวก็ใช้การบิดนะครับ ใช้แบบบิด บิดตามเข็มล็อก บิดทวนเข็มคลายล็อกครับหรือแบบนี้คือ ดึงลงมา ปลดล็อกดันเข้าไป เป็นการกดล็อกนะครับ นะเมื่อเราปลดล็อกเสร็จแล้วก็ปรับตั้งค่าแรงขันตามที่ กำหนดนะครับ แล้วเราก็ใช้งานนะครับล็อกไว้แล้วก็ใช้งานนะครับ ใช้งานไม่ยากนะประแจวัดแรงบิด การอ่านค่านะครับ ตัวอย่างการอ่านค่านะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จนะครับ เราก็ดูที่ขีดนะครับมันจะมีขีดมีเส้น เส้นสีแดงมีขีดไว้อยู่ จะสีแดงสีดำก็แล้วแต่นะครับพอเราหมุนไปอย่างตัวอย่างนี้มัน เลข 10 นะครับตรงแล้วดูด้านล่างนะตัวรองก็คือเลข 2 ก็คือเอามาบวกกันก็จะเป็น 12 นิวตันเมตรนะครับ